You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing
สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage FitMoneyTFEX นะครับ เพิ่ม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง แต่ถึงแม้พี่แดงจะเป็น Fit Money TFEX แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสอนแต่เรื่อง TFEX นะครับ โดยปกติพี่แดงก็จะสอนในเรื่องของการเงินการลงทุน แต่อาจจะเน้นหนักทางด้านของการเทรด เพราะว่าโดยส่วนตัวพี่แดงชอบการเทรดมากกว่าการลงทุน แต่ก็มีในส่วนของการลงทุนที่ค่อนข้างหลากหลายด้วย มีทั้งการลงทุนเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอะไรเยอะแยะตามที่พี่แดงเคยทำคลิปสอนเอาไว้ก่อนหน้านี้เนาะ วันนี้พี่แดงก็จะมาเริ่มต่อกันที่ซีรีส์เริ่มต้นลงทุน EP 2 โดยซีรีส์นี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการเริ่มต้นลงทุนสำหรับมือใหม่หัดเทรดหรือมือใหม่หัดลงทุน EP 2 นี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำความรู้จักกับโปรแกรมเทรดชื่อว่า Streaming หรือโปรแกรมซื้อขายหุ้นนั่นแหละ แล้วก็ช่วงเวลาในการทำการซื้อขายหุ้นว่าเราสามารถเข้าไปส่งคำสั่งรอตั้งซื้อตั้งขายล่วงหน้าได้ตั้งแต่กี่โมง แล้วตลาดเปิดกี่โมง ปิดกี่โมง ช่วง pre open pre close แล้วก็ช่วงเวลา T1 ในความหมายของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย T1 T2 T3 เนี่ยหมายถึงอะไร เอาละวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอเทรดของโปรแกรม Streaming มันจะเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้เลย วันนี้พี่แดงจะยังไม่เข้าสู่เมนูเบื้องต้น แต่จะให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าแต่ละเมนูต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง และก็ตรงนี้เนี่ยพี่แดงใช้ของสบายโตะในการสอน เนื่องจากว่าถ้าพี่แดงใช้ของ DAOL สอนเนี่ยพี่แดงปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆข้างบนเนี่ยจนมั่วซั่วไปหมดแล้ว แล้วก็กราฟต่างๆเนี่ยก็เป็นการปรับตั้งค่าไปแล้ว พี่แดงไม่สามารถทำกลับมาเป็นรูปแบบตอนตั้งต้นได้ แต่ของสบายโตะเนี่ยมันมีการอัปเดต Streaming แล้วทุกอย่างมันรีเซ็ตใหม่หมด พี่แดงก็เอ๊ะ งั้นเอาตัวของสบายโตะมาสอน แต่พี่แดงก็ยังเทรดหลักๆอยู่ที่ DAOL นั่นเองนะครับ เอาละพอเราเข้ามาปุ๊บ หน้าจอมันจะเป็นสีดำแบบนี้ แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีแตกต่างกันแค่ตรงชื่อที่เขาแสดงอยู่ตรงนี้ บางโบรกเกอร์ก็มีบางโบรกเกอร์ก็ไม่มี พี่แดงเทรดของกิมเองก็จะไม่มีชื่อมาโชว์ทางด้านมุมขวาบน แต่ของ DAOL ของสบายโตะเนี่ยมี อย่างแรกที่พี่แดงอยากจะให้ดูก็คือเมนูด้านบนนะครับ เมนูตรงนี้เขาเรียกว่า menu bar ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่แดงจะยังไม่เข้าในเรื่องของ menu bar แต่จะเข้าในให้ดูในส่วนของตรงนี้ครับ แถบที่เขียนว่าเซ็ต1427.11 เนี่ยแล้วก็มีเซ็ต50นะครับ แล้วก็มีตัวเลขขยับไปขยับมาตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็มี pre open ประมาณนี้ เวลาตอนนี้ก็คือ 9:32 เป็นช่วง pre open 1 ตลาดเตรียมจะเปิดแล้ว ถ้าเราเห็นสีเขียวกระพริบแบบนี้แสดงว่าตอนนี้โปรแกรม Streaming กำลังมีการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็คือเป็นช่วง Pre-Open 1 ตลาดยังไม่เปิด ตอนนี้มันจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่แดงจะมาเล่าให้ฟังนะครับทำไมพี่แดงถึงให้ดูแถบตรงนี้ก่อน เพราะว่าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเมนูไหนก็แล้วแต่เห็นไหมครับ แถบตรงนี้จะยังคงอยู่เนี่ยเซต1427เนี่ยเราเปลี่ยนไปเมนูไหนก็ตาม มันก็ยังคงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่แดงจะมาเล่าให้ฟังว่าตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือตลาดเซ็ตก็คือตลาดหลักทรัพย์รวมทุกหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลย ตอนนี้อยู่ที่ 1,427.11 จุด ตรงนี้จะเป็นตัวเลขเวลาที่ตลาดหุ้นเปิดปั๊บในวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นขึ้นสูงสุดที่เท่าไหร่ อาจจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นว่าขึ้นมาแล้วกี่จุด หรือลงมาแล้วกี่จุด บวกลบไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละวันนะครับ ขึ้นสูงสุดที่เท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ มีมูลค่าการซื้อขายเท่าไหร่ เราอาจจะเคยได้ยินเวลาที่เราเข้าไปดูข่าวเศรษฐกิจ เขาก็จะบอกว่าวันนี้ตลาดหุ้นมีมูลค่าการซื้อขายก็คือตรงนี้แหละครับ มูลค่าการซื้อขาย 35,000 ล้านบาท ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,450 จุด ลงมาต่ำสุดที่ 1,420 จุดเป็นต้นนะครับ เขาก็จะเอาตัวเลขจากตรงนี้แหละครับมารายงานเรา บริเวณนี้เราจะเห็นมีลูกศรคว่ำลงก็คือ drop down menu drop down menu เนี่ยเราสามารถกดลงมาแล้วเลื่อนเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่แดงจะเล่าให้ฟังนะครับ อย่างเบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้มาก็คือเซตก็คือมูลค่าตลาดโดยรวมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเซต50ก็จะเป็นตลาดของหุ้น 50 ตัวแรก ที่มีมูลค่าตามราคาตลาดสูงสุด หรือพวกเราเรียกกันง่ายๆว่าเซต50เวลาที่เราเทรด TFEX เนี่ยเขาก็จะเอาตัวเซต50เนี่ยมาเป็นดัชนีเซต50ในประเทศไทย ก็คือในส่วนของ TFEX นะ แต่นอกจากเซต50มันยังมีอีกครับ ก็คือเซต100เซต100หมายความว่าไง หมายความว่าเป็นดัชนีของราคาหุ้นสามัญ100 ตัวแรก ที่มีมูลค่าตามราคาตลาดสูงสุด ตัวเซ็ต50เซ็ต100เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหุ้นเข้าหุ้นออกเป็นประจำ ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วจะเป็นถาวรนะ เพราะเขาเอาแค่ 50 อันดับกับ 100 อันดับ ต่อไปจะมีในส่วนของ S set S set คืออะไร S set เนี่ยก็คือหุ้นสามัญที่อยู่นอกเหนือจากเซ็ต50แล้วก็เซ็ต100แต่ว่าเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายสม่ำเสมอ เรียกว่าไม่นิ่งไม่นอนอ่ะมีการซื้อขายสม่ำเสมอ ตรงนี้เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาก็เป็นการกำหนด มันจะมีมูลค่าในการกำหนดว่าต้องมีการซื้อขายอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เลือกเข้ามาอยู่ในหมวดของ S set ซึ่งแต่ละหมวดหมู่จะมีหุ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่แดงมาไล่ให้ดู เอาละเมนูถัดไปก็คือ Set CLMV Set CLMV เนี่ยก็คือกลุ่มหลักทรัพย์ของบริษัทที่มีรายได้จากประเทศในกลุ่ม CLMV C ก็คือกัมพูชา L ก็คือลาว M ก็คือเมียนมา V ก็คือเวียดนาม บริษัทที่อยู่ในกลุ่มของ Set CLMV ก็คือบริษัทเนี่ยที่มีรายได้มาจากประเทศกลุ่มเหล่านี้ก็คือ 4 ประเทศนี้นะครับ ต่อไป Set HD ตัว HD ก็คือ High Dividend ก็คือหุ้น 30 ตัวที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูง และก็มีผลตอบแทนจากเงินปันผลแบบต่อเนื่อง ไม่ได้หมายความว่ามีเงินปันผลสูงสุดนะครับ แต่จ่ายเงินปันผลต่อเนื่อง ถ้าหากเพื่อนเทรดเดอร์ท่านไหนที่จะเทรดเป็นแนว VI ก็คือเราไม่มีเวลาในการดูหุ้นมากตลอดเวลาเนี่ย แล้วก็อยากจะได้เงินปันผล หุ้นจะขึ้นหุ้นจะลงไม่รู้แหละ แต่การจ่ายเงินปันผลแสดงว่าบริษัทมีกำไร แต่ในมุมมองพี่แดงนะ บริษัทที่จ่ายเงินปันผลเนี่ยบางครั้งมันก็มองได้ 2 มุมนะ มุมหนึ่งก็คือบริษัทมีกำไรถูกปะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเขามีกำไรแล้วเขาไม่รู้จะไปต่อยอดยังไง เขาก็เลยจ่ายมันเป็นเงินปันผลดีกว่า ก็คืออาจจะเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจมานานแล้วไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ยังไม่มีแผนที่จะโยกย้ายหรือขยายเพิ่มธุรกิจเนี่ย บางครั้งเขาก็จ่ายเป็นเงินปันผลออกมา ส่วนใหญ่พวกหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเนี่ยเขาจะเติบโตไม่ค่อยเยอะจะค่อนข้างเสถียรแล้วก็จ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ แต่เหมาะสำหรับใครครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อหุ้นแล้วเอามาทำเป็น passive income นะครับ ก็มีเงินปันผล แต่ถ้าวันนี้เรามองกราฟเป็นด้วยเนี่ย เราก็จะซื้อหุ้น HD ได้ในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม อันนี้ค่อยๆฝึกในเรื่องของการอ่านกราฟด้วย ต่อไป เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะมีในหุ้น Set THSI ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือหุ้นของหลักทรัพย์ที่มีการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพิจารณาจากปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และบริษัทธรรมาภิบาล ก็คืออันนี้เป็นหมวดหมู่ใหม่ที่มองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็สังคม คือไม่เอาเปรียบอันนี้ก็เป็นหุ้นหมวดใหม่ เป็นหุ้นหมวดใหม่ ต่อไป Set WB ก็คือเป็นหุ้น 30 ตัวใน 7 หมวดหมู่ธุรกิจที่ประเทศไทยมีศักยภาพในการแข่งขัน แล้วก็เป็นธุรกิจที่นักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจ นั่นหมายความว่าเวลาที่ฟันฟลอจากต่างชาติเข้าเนี่ยหุ้นในกลุ่มของ Set WB เนี่ยก็จะขยับค่อนข้างเร็วและแรงกว่าหุ้นตัวอื่น ถ้าสมมติว่าวันนี้เรามาเปรียบเทียบระหว่างหุ้น Set WB เนี่ยกับหุ้น Set HD High Dividend เนี่ยเวลาตลาด Fund Flow ของต่างชาติเข้ามาเนี่ยหุ้นกลุ่ม Set WB จะขยับเร็วกว่า เพราะว่าเป็นหุ้นที่ต่างชาติให้ความสนใจ เพราะว่า Fund Flow เข้ามาถูกไหมแต่หุ้นตัว HD เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นเก่าแก่ จ่ายเงินปันผลเติบโตช้า เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเป็นเทรดเดอร์แล้วเรารู้ว่าเราควรจะเทรดในตลาดไหน เราก็จะได้เปรียบนะครับ แล้วก็อ่านกราฟให้เป็น แล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือดัชนีของ MAI MAI กับ SET ต่างกันนิดเดียวครับ ก็คือทุนจดทะเบียน ตัว MAI ถ้าพี่แดงจำไม่ผิดเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่เข้ามาจดตลาดหุ้น50 ล้านมั้งถ้าพี่แดงจำไม่ผิดนะ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดเซ็ตเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปอีก แต่ MAI เนี่ยมันมีทั้งหุ้นตัวเล็กตัวน้อยขยับมากขยับน้อยแตกต่างกัน บางทีvolume การซื้อขายเขาค่อนข้างที่จะเบาบางมาก แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่าบางทีหุ้นของตลาด MAI เนี่ยที่แบบวิ่งกระฉูดเลยก็มี ตอนนี้ก็จะมี เซียนหุ้นกูรูหุ้นบางท่านเหมือนกันที่เขาชอบลงทุนในตลาด MAI สาเหตุเพราะว่าเวลาที่มันเติบโตเนี่ยมันจะพุ่งแรงเป็น 10 20 30% ได้ในระยะเวลาอันใกล้ ในขณะที่หุ้นในกลุ่มเซ็ตเนี่ยตัวหุ้นมันใหญ่ มีสมมุติมูลค่าบริษัทมีมูลค่า 10,000 ล้านเนี่ยการที่มันจะได้กำไรเป็นสักพันล้านเนี่ยมันยาก แต่ว่าถ้าตลาดหุ้น MAI สมมติมูลค่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 100 ล้าน 100 ล้านการที่เขาจะได้กำไร 30 ล้านเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเน้นหุ้นซิ่งแต่ถ้าซิ่งแบบซื้อปุ๊บแล้วซิ่งเลยเนี่ยก็โชคดี แต่ถ้าซื้อแล้วนิ่งเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะตลาด MAI คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตลาดต่างๆที่พี่แดงกล่าวมาเนี่ยมันมีหุ้นอะไรบ้าง ให้เราเข้ามาที่ตัวนี้ครับ ตัวเซตเนี่ยตรงข้างๆคำว่า favorite นะครับ มาที่เซตหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีdrop down ตรงนี้ให้เราเลือก เราเลื่อนลงมาครับ ตอนนี้ตลาดไม่เปิด ถ้าเปิดตรงนี้จะวิ่งกันเยอะแยะเลยนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เนี่ยครับ ถ้าหมวดหมู่เซตมันจะมีจุดข้างหน้าสังเกตไหมตรงนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่ที่เมื่อกี้พี่แดงเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเรากดเลือกไปที่เซตมันก็จะโชว์หุ้นทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ โชว์หุ้นทั้งหมด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะรวมในเรื่องของ DW ด้วย โอ้ มันเยอะแยะมากมาย ถูกไหมเรามาดูเมนูที่2เซต50ตัวนี้ก็คือ 50 ที่มีราคามูลค่าตามตลาดสูงสุดตามที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยคัดเลือกเข้ามา 50 ตัว ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นใหญ่ๆ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ คาราบาว เซนเทล คอมเซเว่น CPO CPF พวกนี้ก็จะรู้แหละครับว่าตระกูล C นี่ก็จะขยับน้อยๆเดลต้านี่ก็เป็นตัวดึงของเซ็ตเหมือนกัน เนี่ยพวกนี้จะเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักการขยับของราคามันก็จะไม่มากนะครับมาดูเซ็ตร้อยเซ็ตร้อยนี่ก็คือหุ้นร้อยอันดับแรก ก็จะมีแทรกเข้ามาเช่น ACE AAV เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะแทรกเข้ามา เพราะตอนแรกเซ็ต50จะมีเริ่มต้นที่ Advance แต่พอเซ็ตร้อยปุ๊บมี AAV ก็คือ Air Asia เข้ามาด้วย หุ้น Aura ก็คือห้างทอง Aura หุ้นแบมอันนี้ซื้อขายบ้านมือสองพี่แดงเป็นลูกค้าเขาช่วงหนึ่งเยอะเลยนะครับหุ้น S set ก็คือหุ้นที่อยู่นอกเหนือจากเซ็ต50กับเซ็ต100มีมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างโอเค เราจะรู้ได้ยังไงว่ามูลค่าซื้อขายมันจะมากน้อยแค่ไหนต้องรอตลาดเปิดครับ พอตลาดเปิดสิ้นวันปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละหุ้นเนี่ยมีการซื้อขายมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นหุ้นเนี่ย7 Up AGE AI AIT ต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องค่อนข้างโอเคนะครับต่อไปจะเป็น CLMV ก็คือหุ้นที่มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนามนะครับเนี่ยก็จะมีไม่เยอะ นั่นหมายความว่าถ้ากลุ่มอาเซียนเหล่านี้เนี่ยเติบโตหุ้นเหล่านี้ก็เติบโตด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อไป Set HD อันนี้สาย VI ครับ หุ้น 30 ตัวที่มีการจ่ายปันผลต่อเนื่อง แต่ไม่ได้บอกว่าจ่ายสูงสุดนะ จ่ายต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะเป็น VI หรืออยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ต้องการ Passive Income เพิ่มอีกทางหนึ่ง พี่แดงแนะนำให้มาเลือกซื้อหรือเลือกเทรดในกลุ่มนี้ สมมุติว่าเราติดหุ้นอย่างน้อยก็ได้เงินปันผลที่จ่ายต่อเนื่อง นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี้เนี่ยธนาคารเกียรตินาคิน KTB LH นะแล้วก็โอริปตทต่างๆนะครับ จ่ายมากจ่ายน้อยแตกต่างกันไป แต่ว่าจ่ายต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือ Set HD แล้วก็เป็นอันนี้บริษัทธรรมาภิบาลนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลดูแลสังคมนะครับ อันนี้เป็นหมวดหมู่ใหม่ ก็จะมีตามนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ เขามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณา แล้วก็ต่อไป Set WB ก็คือที่พี่แดงบอกหุ้น 30 ตัวที่ชาวต่างชาตินักลงทุนต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญ ถ้าสมมติฟันโฟต่างชาติเข้าหุ้นกลุ่มนี้ก็จะเข้าเป็นช่วงต้นๆเลยนะครับ อย่าง AOT เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าผูกขาดเลย <laughs> พอเราคลิกไปที่ไหนมันก็จะมีขึ้นนะ แต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปถัดๆไป แล้วก็ตลาด MAI มีอะไรบ้างนะครับเนี่ยตลาด MAI ก็เยอะครับ เยอะมากๆ แต่ว่าบางตัวก็เงียบๆ นิ่งๆ นะครับ บางตัวก็หวือหวาจนแบบเรียกว่าสามารถที่จะทำให้รวยกันไปได้ ผลตอบแทนปีหนึ่งหลักหลายสิบเป็น100%ก็มีเป็นขึ้นเป็นเด้งได้เร็วอะนะครับ มันไม่เหมือนหุ้นตัวใหญ่ เอาละอันนี้พี่แดงก็จะให้ดูว่าเป็นแบบไหน นะครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ย นอกจากที่เราเลือกเป็นเซตแล้วเนี่ยเขาสามารถให้เราเลือกตรงนี้ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ สามารถเลือกได้อีกชุดหนึ่งใครจะเอาเป็นเซต100ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ตั้งไว้ที่เซต50ครับ เพราะว่ามันจะมีดัชนีในเรื่องของ TFEX ที่เป็นเซต50ก็จะดูจากตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิวเจอร์นะครับ ก็คือจะเป็นมูลค่าการซื้อขายของฟิวเจอร์เนี่ย ตอนนี้ตลาดฟิวเจอร์เปิดแล้วก็เป็นช่วงที่เขา มีการซื้อขายกันแล้วนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการขยับละตัว TFEX นะครับ เพราะว่าตลาด TFEX จะเปิดเร็วกว่าตลาดหุ้น ในส่วนของตลาดหุ้นเปิดช่วงไหนเดี๋ยวพี่แดงจะมาเล่าให้ฟัง ในส่วนของตลาดหุ้น ในส่วนของตลาดหุ้นนะครับ มันจะมีช่วงเวลาในการเปิดปิดตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่า pre open section 1 ก็คือตั้งแต่9โมงครึ่งตอนนี้มันเลย9โมงครึ่งมาแล้วเนาะ ตั้งแต่9โมงครึ่งจนถึง 10โมงจะเป็นช่วง pre open แต่เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีตัว T1 แทรกเข้ามา T1 คืออะไรครับ T1 คือเวลาทำการซื้อขายแบบสุ่มจะสุ่มเปิดตั้งแต่เวลา9โมง55 จนถึง 10 โมงตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าช่วงเวลา9โมงครึ่งจนกระทั่งถึง9โมง55เนี่ยจะเป็นช่วงที่ใครจะส่งคำสั่งซื้อขายเข้ามาก็ได้ สมมุติว่าวันนี้พี่แดงอยากซื้อหุ้น AAV ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิด สมมติจบเมื่อวานที่ 2 บาท เป็นตัวเลขกลมๆเนาะจบเมื่อวานที่ 2 บาท วันนี้เนี่ยพี่แดงเดาว่านะ AAV จะต้องขึ้นแน่ๆเลย พี่แดงอยากจะตั้งซื้อ AAV ที่ 2 บาทสัก100หุ้น ก็สามารถส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตั้งราคาตั้งเขาก็จะไปเอาราคาทั้งหมดมาเรียงกัน โดยคนที่เสนอราคาที่จะซื้อสูงสุดก็จะอยู่ข้างบน คนที่ส่งราคาขายไว้ต่ำสุดเนี่ยเขาก็จะตั้งไว้เหมือนเราประมูลนะครับ มีของจะประมูลราคาเริ่มต้น 2 บาท คนที่จะให้ 2 บาท 10 สตางค์ก็พร้อมยกมือ ส่วนคนที่อยากจะขายที่ 2 บาท 10 สตางค์ก็ยกมือก็เดินกันจับมือแล้วก็แมทกัน เราสามารถส่งคำสั่งแบบ ATO ก็ได้นะครับ ATO ก็คือราคาจะเปิดที่เท่าไหร่ไม่รู้ เราจะซื้อที่ราคาเปิดเลยก็ได้ แต่ทำไมมันต้องมีช่วงเวลา T1 ล่ะทำไมไม่บอกไปเลยว่า9โมงครึ่งแล้ว 10โมงเปิดเลย ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะมีกลุ่มคนนะครับ หรือที่เราก็เรียกกันว่าเจ้ามือหรือคนทำตลาดเนี่ย เป็นกลุ่มคนที่รวมกลุ่มคนจำนวนเงินเยอะๆเนี่ย แล้วเขาอยากจะทำกราฟให้มันสวย ถ้าสมมุติว่ามีการเปิดตลาดเขาทำกราฟให้มันพุ่งปี๊ดไป หลังจากนั้นเขาตบขายลงมาเนี่ย ก็จะทำให้นักลงทุนอื่นๆเนี่ยเสียหายเสียผลประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นการที่ตลาดหลักทรัพย์ใช้การสุ่มเปิดทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ไม่สามารถทำราคาได้นั่นเอง บางวันก็เปิด 9:55 บางวันก็ 9:16 บางวันก็ 9:58 ประมาณนี้ แต่ 10 โมงตลาดต้องเปิดแน่ๆ ในช่วง 10 โมงจนกระทั่งถึงเที่ยง จะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเปิดทำการนะครับ ก็คือเราสามารถทำการซื้อขายได้ตามปกติ จนกระทั่งถึง 12:30 น.ก็คือเที่ยงครึ่งเนี่ย ตลาดก็จะแบบปิดตัวเองลงเลย ทุกอย่างก็จะเงียบสนิทเลย ไม่มีการกระพริบอะไรให้เราเห็นแล้ว แล้วก็มีการพักทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่ง พอถึงบ่าย 2 ปั๊บ ก็จะเป็นช่วง pre-open section 2 ก็คือเราสามารถส่งคำสั่งซื้อขายเหมือนกับตอนตลาดจะเปิดตอนเช้าได้เลย ทุกประการเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เราสามารถที่จะยกมือยื่นว่าเราจะต้องการเสนอซื้อ AAV ที่เท่านี้อีกคนนึงต้องการเสนอขาย AAV เท่านี้ ช่วงเวลา pre-open section 2 ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันเลย โดยจะมีเวลา T2 เหมือนกันครับ T2 ก็คือเป็นเวลาสุ่มเปิดตลาด ตั้งแต่เวลา 14.25 ถึง 14.30 ก็คือ 5 นาทีก่อนที่จะแบบเปิดทำการซื้อขายแบบจริงๆเนี่ย จะมีช่วงเวลาสุ่มเปิดตลาด เพื่อไม่ให้เกิดการทำกราฟได้นะครับ หลังจากนั้น Section Trade ที่2เนี่ยจะสั้นกว่า Section Trade ที่ 1 ช่วงแรกช่วงเช้าเนี่ยจะเปิด 2 ชั่วโมงครึ่งก็คือ 10 โมงถึงเที่ยงครึ่ง แต่พอช่วง2เนี่ยจะเปิดแค่บ่าย2ครึ่งถึง4โมงครึ่งเท่านั้นก็คือ 2 ชั่วโมง และจะมีช่วงเวลา T3 ด้วย ช่วงแรกเนี่ยคือจบเที่ยงครึ่งปุ๊บปิดเลย แต่ว่าช่วง T3 เนี่ยจะเป็นช่วงสุ่มปิด พี่แดงทำลูกศรผิดใช่ไหมเนี่ย ใช่เลย เพราะว่ามันปิดตอน 40 ถูกไหมก็คือช่วง T3 เนี่ยจะเป็นช่วง 35ถึง40 ขอโทษทีนะครับ พี่แดงทำลูกศรผิด ก็คือจะเป็นช่วงสุ่มปิดอีกเหมือนกัน เพื่อป้องกันการทำตลาด เราลองนึกภาพดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราปิดตลาดแบบด้วยเวลาเป๊ะๆเลย แล้วพี่แดงมีกลุ่มเพื่อนที่มีทุนสมมุติเป็นสักพันล้านหมื่นล้านเนี่ย พี่แดงอยากจะปั่นหุ้นสักตัวหนึ่ง สมมุติเป็น AAV อีกเหมือนเดิม เพราะว่าราคามันแค่ 2 บาทถูกไหม สมมุติพี่แดงตั้งใจจะปั่นให้กราฟแท่งจบวันของ AAV เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสัก 5%ขึ้นไปเนี่ย พี่แดงก็กะว่าถ้าเวลาไม่มีการสุ่มปิดนะ พอเวลาจะปิด 10 30เนี่ย 16.35 ถึง 16.40 เนี่ย พอถึงเวลาจะปิดปุ๊บนะ พี่แดงก็บอกเพื่อนเลย บอกเฮ้ย ถึงเวลาแล้วซื้อเข้าไปเลย อัดปั๊บเข้าไปเพื่อให้มันพุ่งขึ้นสัก 5%วันรุ่งขึ้นจะได้มีแมงเม่ามาซื้อขายตามเรา ถูกไหม เอาแบบกราฟสวยๆเลยนะ ขึ้นแบบหัวตันไม่มีไส้ข้างบน มันก็จะทำได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นการสุ่มปิดตลาดเนี่ย พี่แดงมองว่าเป็นวิธีการที่ดี เป็นวิธีการที่ถูก เอาละช่วงสุดท้ายเขาจะเรียกว่าช่วง off hour ช่วง off hour เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับมีการซื้อ big lot ต่างๆ มีการซื้อนอกกระดาน มีการอะไรต่างๆ ที่ไม่ได้เกิดจาก session การเทรดในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมาเคลียร์บันทึกกันตรงนี้ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ใครซื้อ big lot อะไรต่างๆ ใครซื้อขายนอกตาราง ใคร โอนหุ้นอะไรต่างๆ ตรงนี้จะเป็นการบันทึกข้อมูลทั้งหมด แล้วสุดท้ายพอจบ 5 โมงเนี่ยก็คือจบวัน นั่นหมายความว่ารายการต่างๆ ที่เราตั้งซื้อตั้งขายแล้วไม่ match เนี่ยมันจะถูกลบออกไปหมด เทรดเดอร์หรือนักลงทุนท่านไหน อยากจะไปตั้งแถวยกมือเพื่อซื้อในวันรุ่งขึ้นเป็นอันดับแรกเนี่ยให้เรามาส่งคำสั่งหลัง5โมงเย็นนั่นเอง หมายความว่าไงครับ ระบบซื้อขายหุ้นเนี่ยมันจะเป็นระบบเรียงตามลำดับ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะได้คิวแรก ๆ ในการซื้อขายในวันถัดไปเนี่ยเรามาตั้งคำสั่งซื้อหลังเวลา5โมงเย็น เพื่อเราจะได้เป็นต่อคิวเป็นคนแรกของวันรุ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ยพี่ส้มโอทำประจำพอจบ5โมงเย็นปุ๊บก็มาตั้งซื้อตั้งขายตั้งซื้อตั้งขายรอเอาไว้เลย พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บถ้าสมมุติว่ากราฟมันกระโดดขึ้นมัน match ของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ match ราคาที่เราซื้อนะมันจะไป match เอาข้างบนเนี้ยแต่เราจะได้คิวแรก นะครับสมมุติว่าราคาปิด AAV เนี่ยคือ 2 บาทถูกไหมแล้วปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะมันกระโดดไป 3 บาท แต่เราตั้งขายเอาไว้ที่ 2 บาท เราตั้งขายไว้ 2 บาท แต่มันกระโดดไปถึง 3 บาทเลยนะ ปรากฏว่าเวลาที่เขา match ให้เราเนี่ย เขาจะ match ให้เราที่ราคา 3 บาท แต่เราจะได้เป็นคิวแรก ก็คือเวลา match เขา match ตามราคาตลาดไงครับ แต่ว่าเราตั้งเอาไว้เป็นคิวแรกหลัง5โมงเย็นนะครับ อันนี้ตลาดเริ่มทยอยเป็น Pre-Open ยังไม่เปิดนะครับ ตัวไอตัวนี้เปิดไป วันนี้พี่แดงก็จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยพี่แดงจะมาเจาะเข้าไปทีละตัวนะครับ เจาะเข้าไปทีละตัวว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ แน่นอนใครๆก็ต้องสนใจเรื่องกราฟเทคนิคเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ